ตื่นมาไม่สบาย ปวดคอปวดบ่าปวดหลัง คุณมีอาการแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ใดๆในโลกล้วนปวดหลัง ตอนเด็กๆคุณอาจจะฝันอยากเรียนโรงเรียนที่คุณอยากจะเรียน โตขึ้นมาทำงานในที่ที่คุณอยากจะทำ ครอบครัวมีความสุข แต่พอโตขึ้นมาแล้วอ่ะ แค่มีปวดหลัง มึงเป็นบุญชีวิตแล้วเว้ย ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เวลานอนแล้วแบบปวดหลังมาก การนอนไม่ใช่การพักผ่อนเลยครับ แต่แล้วน้องลิงครับ บอกผมมาว่าที่นี่อาจจะแก้ปัญหาการปวดหลังของพี่ได้ เพราะเขามีนักสรีระที่จะคอยดูแลเรื่องการนอนของเรา ปรับท่านอน เรื่องหมอนด้วย จะเป็นยังไง ตามผมมาครับ มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ชื่อว่า Amaxing นะคะเป็นร้านหมอนและที่นอน
ครับ
custom ค่ะ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษให้เหมาะสมกับสรีระ และก็พฤติกรรมการนอนของแต่ละบุคคลเลยค่ะ
ต้องถามนิดนึงว่าเป็นพนักงานของที่นี่ต้องเรียนอะไรมาหรือเปล่า
ที่เนี่ยเราไม่มีพนักงานขายหรือว่าเซลล์เนาะ ที่เนี่ยเราจะใช้แต่นักกายภาพบำบัดโดยเฉพาะเลยค่ะ ในการเลือกหมอนและที่นอนให้เหมาะสมกับสรีระเลย
มีคนชอบบอกผมว่าคนอย่างผมมันต้องนอนนิ่ม อีกคนนึงบอกนอนที่นอนแข็งอะไรเงี้ย คือสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวไหมครับกับการนอน
เกี่ยวเกี่ยวก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราไม่ควรนอนที่นอนที่นุ่มเกินไปหรือว่าแข็งเกินไปเนาะตรงเนี้ยเราจะต้องดูที่สรีระของเราเป็นหลักเลย
อืม
อย่างคุณคัตโตะเนี่ยพอดูสรีระแล้วเนี่ยต้องหาที่นอนที่ตอบโจทย์ยากแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่ช่วงคอเนี่ยไม่ค่อยมี curve เท่าไหร่แต่ว่าไหล่อะกว้างเวลานอนหงายกับนอนตะแคงเนี่ยจะมีความที่แบบไม่ balance กัน
เฮ้ย
ใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ เนี่ยคือปัญหาของผมเลย
เวลานอนหงายเนี่ยจะต้องเป็นหมอนที่ต่ำหน่อยแต่พอนอนตะแคงปุ๊บคอพับก็เลยทำให้แบบมีแบบปวดที่ช่วงต้นคอเดี๋ยวตรงเนี้ยวันเนี้ยปอจะเลือกให้เหมาะสมกับสรีระของคุณคัตโตะเลยเนาะขั้นตอนแรกเดี๋ยวปอขอเริ่มที่สัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติแล้วก็พฤติกรรมการนอนเบื้องต้นก่อนปอจะได้ดูว่าเอ้ยวันนี้มามีปัญหาหรือว่ามีตรงไหนที่อยากให้ปอช่วยแก้ไขให้บ้างเนาะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยเบื้องต้นปอให้ตอบแบบประเมินสุขภาพเกี่ยวกับพฤติกรรมการนอนก่อนนะคะปออยากดูน้ำหนักส่วนสูงเพราะว่าจะได้ประเมินได้ว่าควรนอนที่แบบที่นอนความนุ่มความแน่นประมาณไหน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ น้ำหนักกับส่วนสูงนี่มีผลด้วยเหรอครับกับที่นอน
มีผลเพราะว่าที่นอนเราที่ปอบอกเป็นที่นอน custom เนาะปอจะต้องปรับให้เหมาะกับแนวกระดูกสันหลังแล้วก็สรีระปกติเข้านอนช่วงเวลาประมาณกี่ทุ่มได้คะ
อืม ตีสองตีสามโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยเนาะแล้ววันหนึ่งเนี่ยนอนประมาณกี่ชั่วโมง
หกถึงเจ็ดครับ
แล้วมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เป็นหมอนรอง
แล้วมีอาการปวดเมื่อยบริเวณไหนบ้างตอนนี้
ปวดคออันดับหนึ่งบ่าสองแล้วก็หลังล่าง หลังล่างขวาด้วยนะครับ
ข้างเดียว
ครับ
แล้วหลังจากตื่นนอนอาการเพิ่มขึ้นไหมคะ
การนอนสำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่ได้พักผ่อนอ่ะเมื่อยกว่าเดิมอือ
เดี๋ยววันนี้เราวัดสรีระกันก่อนแล้วเดี๋ยวปอให้ test นอนดูค่ะเดี๋ยวอันนี้ปอจะวัดสรีระด้วยหน้าแผ่น grid line ก่อนเนาะปอจะดูระดับหัวไหล่ก่อนกับระดับแนวสะโพกเนาะหัวไหล่สูงต่ำไม่เท่ากันอะไรเงี้ยก็จะมีผลกับท่านอนตะแคงด้วยเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยก็จะ mark จุดที่หัวไหล่ทั้งสองข้างก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นดูแนวสะโพกเนาะบางคนก็สะโพกสูงไม่เท่ากันเหมือนกันโอเคเดี๋ยวยืนตรงสบายๆค่ะปกติไม่ต้องเกร็งเลยแล้วก็มองตรงที่กล้องเลยโอเคเดี๋ยวหันซ้ายมาทางปอเลยค่ะอันนี้ปอก็จะดูแนวด้านข้างค่ะก็จะดูตั้งแต่แนวกระดูกต้นคอแล้วก็อกแล้วก็ดู
ยืน อ่าสบายๆไม่เกร็ง
curve ของช่วงเอวแล้วดูว่ามีแบบคอยื่นไปด้านหน้าไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสังเกตได้ตรงนี้ก่อนที่เราจะทดลองนอนกันจริงๆเนาะปออยากจะอธิบายตัวหมอนให้ฟังก่อนหมอนของ
อืม อ๋อโอเค ครับ
Amaxing ของเราอ่ะก็จะเป็นหมอน custom ค่ะทั้งหมดมีสามแบบด้วยกันแบบแรกเนี่ยชื่อว่า
ครับ
Mountain Top ค่ะรุ่นต่อไปก็จะเป็น Deep Valley ค่ะรุ่นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Ocean Wave อีกปัจจัยหนึ่งก็คือที่นอนประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะสรีระเราอยู่บนที่นอนปอจะบอกว่าความนุ่มความแน่นของที่นอนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับองศาของหมอนเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำที่นอน
อืม
custom ด้วยและเดี๋ยวเราไปดูที่นอนกัน
โอเค
เนาะโอเคเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยที่นอนของ
ไปดูครับ
Amaxing เนี่ยเนาะก็จะเป็นที่นอน custom ค่ะที่บอกตอนแรกเลยก็คือมันออกแบบมาเป็นพิเศษให้เหมาะสมกับสรีระแล้วก็พฤติกรรมการนอนของแต่ละบุคคลเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากผ้าด้านบนตัวนี้เลยนะคะปกติแล้วว่าทั่วไปเวลาเราไปซื้อที่นอนเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าแบบประมาณนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นขนมันก็อาจจะอมความร้อนได้ซึ่ง
ครับ ครับ
Amaxing ของเราเนี่ยก็เลยแก้ไขปัญหาผ้าด้านบนตัวนี้ให้เป็นผ้าคูเทคค่ะผ้าคูเทคตัวนี้จะให้ความเย็นสบาย
สิ่งที่ผมเชื่อว่าโลกอยากรู้และผมก็อยากรู้ครับไอเนี่ยมีไว้ทำอะไรครับ
จริงๆแล้วตัวเนี้ยค่ะมันเป็นผ้าคาดกันเปื้อนเนาะเท้าเราไม่สะอาดจะได้ไม่ต้องเปื้อนที่นอน
อ๋อล้างเท้าด้วยนะครับ
เปิดมาชั้นที่สองตัวนี้จะเป็น topper ยางพาราหนาห้าเซนติเมตรด้านบนเนี่ยก็จะนุ่มพอเวลานอนปุ๊บจะรู้สึกถึงความนุ่มแล้วก็เด้งแต่ว่ามีส่วนฐานที่แน่นเนี่ยช่วยรองรับน้ำหนักของเราอันนี้เปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอกับผ้าตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นผ้า สาม ดี ค่ะช่วยระบายอากาศแล้วก็กระจายน้ำหนักจากชั้น topper ลงมาสู่ชั้นที่เรา custom ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สี่ถ้านอนสองคนที่นอนเดียวกันสรีระไม่เหมือนกันแบ่งสองฝั่งซ้ายขวาให้ความนุ่มความแน่นไม่เหมือนกันส่วนสะโพกกับหลังส่วนล่างตรงนี้เราควรแน่นมากกว่าส่วนหัวไหล่หนึ่งระดับอันดับสองเนี่ยจะเป็นที่หัวไหล่อันดับสามจะเป็นที่ขาท่อนล่างและส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นศีรษะอันนี้คือจะเป็นแนวกระดูกสันหลังของเราในปกติพอเวลาเราลงนอนปุ๊บตรงนี้มันก็คือช่องว่างที่หมอนความสูงของหมอนควรจะประมาณนี้สำหรับของแต่ละคนแล้วก็เห็นไหมคะว่ามันจะมีความแอ่นของกระดูกสันหลังอันนี้ในท่านอนหงายก่อนนะคะถ้าเรานอนที่นอนนุ่มปุ๊บตัวเราก็จะจมลงไปกับที่นอนเยอะๆยิ่งน้ำหนักเยอะตัวก็จะจมเยอะเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นกระดูกสันหลังโค้งเป็นตัว
อืม อืม อืมอืม
ซี เลยก็ทำให้เราเกิดอาการปวดเมื่อยได้แล้วถ้าเป็นท่านอนตะแคงเวลานอนเนี่ยน้ำหนักจะลงที่สะโพกตรงเนี้ยเยอะมากๆแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยเยอะไปด้วยมันก็จะยิ่งกดเราก็จะเจ็บไหล่อันนี้สำหรับที่นอนแข็งแต่ถ้าที่นอนนุ่มปุ๊บตัวก็จะจมลงไปต่อไปก็คือขั้นตอนสำคัญและเดี๋ยวเราลองนอนกันจริงๆดูแล้วก็จะวัดสรีระในท่านอนกัน
ครับ
อันแรกเลยนะคะเดี๋ยวปอขออนุญาตแนะนำท่านอนหงายที่ถูกต้องก่อนเนาะเวลานอนหงายเนี่ยอย่าให้ไหล่เนี่ยอยู่บนหมอนเกินไปท่านอนหงายเนี่ยเวลาถ้าเรามีอาการปวดหลังส่วนล่างมากๆควรมีหมอนรองใต้เข่าโอเคเดี๋ยวงอเข่าทั้งสองข้างนะคะโอเคแล้วก็นอนเลยจะรู้สึกได้ว่าหลังเนี่ยแนบกับที่นอนมากขึ้นแล้วก็กล้ามเนื้อตรงนั้นจะผ่อนคลายมากขึ้นเดี๋ยวขอวัดสรีระในท่านอนหงายก่อนนะคะเราก็จะแปะสามจุดด้วยกันนะคะจะมีที่หลังกกหูหัวไหล่แล้วก็ที่สะโพก ต่อไปปอขอดูท่านอนตะแคงหน่อย
ตะแคงขวาก็จะนอนอย่างนี้ปุ๊บจะมีหมอนอันนึงตรงขาเพราะหมอบอกว่า
ควรจะมี
ควรจะมีไม่งั้นจะทำให้แบบว่าน้ำหนักมันจะกด
อ่ะไหนนอนให้ดูหน่อยเหมือนที่บ้านเลยค่ะคุณอาโดดนอนท่าโอเคเนาะถูกต้องเลยแหละก็คือช่วงทางหลังตรงอาจจะปรับนิดเดียวเลยก็คือเอาหมอนข้างเนี่ยเอาลงเป็นยาวๆแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้หมอนข้างเนี่ยจะช่วยถ่ายน้ำหนักจากสะโพกของเราลงไปด้วยมันก็จะได้ไม่ลงที่หลังเยอะจนเกินไป
มันจะกด อือฮึ เวลาผมนอนตะแคงผมจะเอาหมอนอีกใบหนึ่งมาซ้อนตรงนี้เพื่อให้มันสูงขึ้น
สูงกว่านี้เยอะไหม
เยอะเลยครับอ่าประมาณนี้
เดี๋ยวเราดูท่านอนหงายกันก่อนเนาะ
โอเคครับ
เวลาที่เรานอนหงายเนี่ยที่ปอแปะปุ่มกระดูกทั้งสามจุดที่ปอบอกก็คือมันจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของแนวกระดูกสันหลังของเราในท่านอนหงายเนี่ยตรงหัวไหล่กับสะโพกเนี่ยตรงกันแน่นอนแต่ว่าจะมีปัญหาที่ตรงหมอนในท่านอนหงายเนี่ยหมอนสูงเกินไปแต่ว่าดูท่าที่จะเป็นปัญหาก็คือจะเป็นท่านอนตะแคงอันนี้จะเป็นแนวกระดูกสันหลังของต้นคออกส่วนบนอกส่วนกลางอกส่วนล่างแล้วอันนี้เป็นส่วนเอว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ช่วงตั้งแต่อกส่วนบนต้นคอไปเนี่ยจะมีโค้งขึ้นเพราะว่าที่นอนตรงเนี้ยแน่นด้วยขนาดใช้หมอนสูงช่วยเนาะก็ยังมีการกดที่หัวไหล่อยู่แล้วก็เป็นคนที่มีสรีระช่วงเอวเนี่ยเอวอะคอดทำให้ตรงช่วงสะโพกเนี่ยดันขึ้นนิดหน่อยต่อไปด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยชัดเจนเลย
อือฮึ
<laughs> ปกติเวลานอนตะแคงเนี่ยเราจะต้องให้เส้นเลเซอร์เนี่ยตัดกลางศีรษะปลายจมูกปลายคางแล้วก็กลางลำตัวแต่ตรงเนี้ยเห็นไหมว่าอันเนี้ยกลางลำตัวแล้วนะแต่ว่าหน้าเราเฉียงขึ้นเพราะว่าหมอนเนี่ยสูงเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองปรับหมอนและที่นอนดูว่าควรจะเป็นแบบไหน
ครับ อืม ทีนี้ด้านนี้
ปรับให้แล้ว อันนี้ก็คือท่อนบนเนี่ยจะเป็น soft ท่อนกลางก็จะเป็น medium สองชิ้น
soft medium
แล้วก็สุดท้ายเป็น
medium
soft เดี๋ยวเราลองนอนกันเลย เดี๋ยวท่านอนหงายก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งข้างเตียงเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังที่ปอปรับแล้ว แนวกระดูกสันหลังคือตรงใกล้เคียงกับแนวปกติมากที่สุด
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นอันแรกช่วงไหล่เนี่ยมันโดนดันโดนกดส่วนคอกับอกส่วนบนเนี่ยโดนดันขึ้นเยอะเลยแล้วก็มีส่วนเอวนิดหน่อยแล้วก็ด้านหน้าที่เป็นความสูงของหมอนใบเดิมพอเราปรับแล้วถ้าเป็นใบนี้โอเคขึ้นเลยของเคสคุณคัตโตเนี่ยเป็นแบบแก้แค่ที่หมอนไม่ได้ต้องแก้ที่นอนร่วมด้วยมันต้องทั้งสองอย่าง
อืม โอเคครับผมซื้อ
<laughs> โอเค แล้วก็อันนี้เป็นท่านอนหงาย นอนหงายคือตรงแบบสวยเลยโอเค อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหมอนสองใบแล้ว ก็คือใช้หมอนใบเดียว นอนได้ทั้งหงายแล้วก็ทั้งตะแคง พอเราปรับที่นอนร่วมด้วย ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆ ก็คือให้ทดลองนอนจริงๆ ประมาณ สิบห้า นาที กับที่นอนกับหมอนที่เราปรับแล้ว
ที่เราคุยกันมาเนี่ยรวม process เปลี่ยนหมอนไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นชั่วโมงนะครับ
ใช่จริงๆเราหนึ่งคนเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือทุกคนที่มาเนี่ยก็จะได้รับคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาแล้วก็มาปรับหมอนที่นอนแล้วก็ทดลองนอนจริงๆได้เลย เดี๋ยวทดลองนอนกันนะคะ
มาทดลองนอนเอาละ ปิดไฟด้วยครับเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ถ้าเกิดว่าเวลาที่นอนใช่ไหมคะมีอาการผิดปกติจากเดิมเกร็งคอมากขึ้นเกร็งกล้ามเนื้อมากขึ้นหรือว่าเวียนศีรษะเนาะให้กดกิ่งได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีนักกายภาพเดินมาดูแต่ว่าถ้าไม่มีอาการอะไรก็คือให้นอนจนครบเวลาแล้วเดี๋ยวนักกายภาพบำบัดเดินเข้ามาโอเคนอนเลย
อือฮึ หืม เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเจอกันครับ
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับ แต่ว่าคือก็จะมีแรงที่เราไม่ชิน เช่นแรงหัวไหล่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ถ้าเกิดสมมุติว่ากลับไปนอนที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์ในการปรับตัวดูก่อนว่ามีอาการอะไรไหม แต่ว่าถ้ามีอาการโทรกลับมาแจ้งปอได้เลย แล้วเดี๋ยวปอส่งทีมนักกายภาพบำบัดไปดูไปปรับไปเปลี่ยนให้ที่บ้านเลย
อือฮึ ถ้าให้เทียบก็คือว่าจากฝั่งนี้ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างตรงส่วนหัวมันจะต่าง มันจะเบาลงนิดหนึ่ง ตรงกลางตัวเนี่ยจะรู้สึกติดหลังขึ้นมาหน่อย
ใช่ ก็คือมันจะเข้าไป support ตรง curve ตรงเอวมากขึ้น
อืม ผมว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนอาจจะเฉยๆ แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องนอนเนี่ยก็คงจะรู้สึกได้
เดี๋ยวมี report ให้ดูค่ะ ด้านนอกเลย
เราไปดู report ดีกว่า
เมื่อกี้เราก็ได้ทดลองนอนเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ปอก็จะมี posture report ให้ดูก็คือเป็นการตรวจวิเคราะห์สรีระเบื้องต้นที่เราตรวจกันครั้งแรกเลยก็คือเป็นท่ายืนหน้าด้านหน้าเนาะ
อือฮึ ครับผม อือฮึ
จะมีช่วงไหล่ซ้ายที่ยกสูงกว่าขวานิดนึง แล้วก็ช่วงสะโพกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ
ก็คือตรงปกติ แล้วก็มาเป็นด้านข้างค่ะ
ครับ
ด้านข้างเนี่ยจะมีช่วงแนวกระดูกสันหลังต้นคอเนี่ยยื่นไปทางด้านหน้ามากกว่าแนวปกติเล็กน้อย
อือฮึ อือฮึ
อาจจะด้วยลักษณะที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะก้มไปด้านหน้า
เช่นเวลาเล่นเกมผมจะแบบลุ้นน่ะ
เออใช่ๆ
มันจะไปด้านหน้า
แล้วเหมือนเราคงค้างท่านี้ไว้นานๆ มันก็ทำให้เป็นร่วมกับเหมือนถ้าเรานอนหมอนสูงในท่านอนหงายเนี่ย
อืม
ก็จะยิ่งแบบส่งเสริมกันไปอีก
โอเค
โอเค
อืม
แล้วก็จะมีช่วงกระดูกสันหลังส่วนเอวเนี่ย ก็คือจะเป็นคนมี curve ช่วงเอวเนี่ยเยอะนิดหน่อยสังเกตได้ง่ายก็คือเวลานอนนอนหงายจะแบบมีช่องว่าง
อือ
ยิ่งนอนที่นอนแข็งๆก็จะมีช่องว่าง
อืม
ตรงนี้ก็คือจะเห็นชัดเลยนะคะ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็น alignment ก็คืออันนี้คือตรวจวัดในท่านอนที่ปออธิบายให้ฟังเนาะ ก็คือเป็นก่อนปรับก็คือเป็นภาพ before ที่นอนเดิมกับหมอนใบเดิมที่เรานอนที่บ้าน
อือฮึ
ก็จะเป็นหมอนสูง แล้วก็ที่นอนเนี่ยแข็ง อันนี้ก็จะเป็นหลังปรับที่ปอปรับแล้วเป็นหมอนตัว Mountain Medium ด้านต่ำที่นอนที่ปอบอกเลยก็เป็นท่อนบนเป็น
อือฮึ
soft ท่อนที่สอง สาม เป็น medium ท่อนสุดท้ายเป็น soft อันนี้ก็คือแนวกระดูกสันหลังก็จะตรงใกล้เคียงกับแนวปกติมากขึ้น
อืม โอเค จากตะกี้ที่นอนมาจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าที่เราจะไม่ชินเลยคือตรงไหล่ เราเคยนอนสูงๆมาก่อน เพื่อเราต้องการให้ไหล่เราอะมันไม่เบียดกับที่นอน แต่แกนกลางเนี่ยพวกคอตัวเราเนี่ยจะสบายขึ้น แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะอืม
ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเนาะ วันนี้ก็จะมีเป็นใบรับประกันสินค้าให้ทั้งหมอนแล้วก็ที่นอนค่ะ สามสิบ วันแรกเนี่ยถ้านอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่โอเคมีปัญหาแจ้งมาได้เลย แล้วเดี๋ยวปอส่งทีมไปประเมินแล้วก็ปรับแก้ให้ที่บ้านเลย
อือฮึ
ตัวหมอนเนี่ยเลย สามสิบ วันไปปอรับประกันให้ สาม ปี ส่วนที่นอนเนี่ยรับประกันให้ สิบ ปี ใน สิบ ปีเนี้ยมีถ้ามีการยุบตัวหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
<clears throat> แล้วอย่างงี้เกิดแบบคนที่มาตรวจแต่อาจจะยังไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ย
ได้ยินดีเลยค่ะ
ได้ไหม
แต่ต้องแจ้งทางนี้ก่อนว่าที่เนี่ยเราไม่รับเคส walk in เนาะจะต้องนัดคิวล่วงหน้ามา
อือฮึ
ที่เนี่ยเรารับ สี่ คิวต่อวัน มาตรวจประเมินฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ลองดูนะครับ สีคิ้วคือที่นี่ แต่ถ้าสีคิ้วเนี่ยคือนู่นเลยฮะ ไกลมาก โอเคครับถ้างั้นวันนี้ขอบคุณปอมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับอย่างที่บอกว่ามาถ่ายเทปนี้เนี่ยผมไม่ได้ตังค์เลยถามคุณแม็กซ์ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องขอบคุณพี่คัตโตะมากครับ
แอบถามราคานิดนึง
ให้พี่คัตโตะทายถ้าพี่คัตโตะทายถูกพี่คัตโตะเอาไปเลย
เฮ้ยผมได้เลยเหรอทายับนะผมเอาจริงนะ
ฮะ
หมอนประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคัสตอมด้วยแสนห้า
แพงไปครับที่นอนของเราหลักหมื่นครับมันก็จะมีโปรโมชั่นทุกเดือนแล้วก็ที่เนี่ยเราจะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วย
สถานที่ตรงไหนอะไรยังไงบอกนิดนึงครับเผื่อใครอยากจะมาบ้าง
ตอนนี้ สาขาใหญ่เราอยู่ที่โรงแรมโฟวิงครับที่ศรีนครินทร์ตอนนี้เรากำลังทยอยเข้าไปตามคลินิกกายภาพภายในปีนี้ก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ สี่ห้า สาขาเหมือนกัน
โลกความจริงก็ใช้ให้ดีแล้วโลกแห่งความฝันจะได้ใช้มันดีๆ นะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากครับ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ขอบคุณพี่คัตโตะครับเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ยแจ๋วโลกแห่งความจริงใช้มันดีโลกความฝันใช้มันดีเฮ้ยประโยคนี้แจ๋วอะ
เห็นบอกวันนี้มีของขวัญให้กับคนดูด้วย
ใช่ครับก็จะมีอ่า voucher ครับมา custom หมอนฟรีมูลค่า สามพัน บาทครับจำนวน ห้า รางวัล
ก็คนดูช่วยกันคอมเมนต์ครับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องปวดคออยู่ปวดอะไรอย่างนี้อยู่ครับผมก็ให้แล้วกันครับเดี๋ยวให้น้องลิงไปแจกนะไปสุ่มแจกเอาวันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยครับขอบคุณวันนี้ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายกัน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ